OPsterInISTANBUL EP นี้จะพาไปชิมเบอร์เกอร์ดีๆ ที่เนื้อแน่นแน่นกันที่ Burger Yiyelim Istiklal Street ไปดูกันเลยครับ อย่างที่ทราบวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ หลังจากเราไปคามิก้าทาวเวอร์มาแล้วนะ เราก็กลับมาแถวย่านถนนที่อยู่ติดโรงแรมครับ คือ Istiklal Street ครับ เพราะว่ามันใกล้โรงแรมเนอะกลับไปเอากระเป๋าสะดวก แล้วเราก็ผ่านมาหลายรอบแล้วเห็นร้านนี้น่าทานมากๆเลยครับ ดูเบอร์เกอร์นะครับนี่ ดูความน่าทานของเขาซะก่อน ผ่านมาหลายทีก็เลยวันนี้ขอมาลองก่อนกลับบ้านหน่อยครับ
อันนี้แหละที่เป็น cooking มันนะ
น่าทานไหมล่ะ ไปดูเมนูกันครับ ก็ราคาในเมนูนะคูณ 2 ครับ ของผมน่าจะสั่งอันที่เป็นแบบเม็กซิกันนี่เม็กซิคาโน่เนาะอันซ้ายมือเมื่อสักครู่ครับ ที่เป็น 65 ครับจุด9ครับ ก็คูณ 2.02 เนาะก็ประมาณแบบไม่ได้แพงมากเนาะร้อยประมาณ 130 บาท แล้วอันนี้ก็น่าทานมากๆเลย อันบนสุดนะ ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแบบชีสโรยมาบนเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะส่วนอันนี้แฮมผมได้มาแล้วดูสิครับ ดูเนื้อนะ เราก็เหมือนแฮมเบอร์เกอร์บ้านเรานะ แต่เดี๋ยวลองชิมดูแล้วจะรู้ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่junk food นะจ๊ะ มันไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าแบบเนื้อเบอร์เกอร์มันดีมากๆเลยครับ อันนี้เฟรนช์ฟรายมันมากับเซตเนาะไม่ใช่อันที่เราสั่งแยกต่างหากนะ แล้วดูเครื่องข้างในก็จะมีเห็ดมีชีส แล้วก็น่าจำไม่ผิดจะเป็นหัวหอมด้วย หัวหอมผัด เดี๋ยวเราก็จะทำการชิม ไม่ออก <laughs> มันไม่ออกอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมือเดียวถ่ายไปด้วยนะ แล้วมือหนึ่งบีบมันก็จะออกยากนิดนึง จะบอกว่าร้านนี้นะ ดูข้างล่างดูเหมือนไม่ใหญ่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันใหญ่มากเลยนะ เพราะว่านี่ให้ดูไส้ข้างใน ให้ดูไส้ข้างใน โอ้โห คือมันอร่อยมากๆเลย ร้านนี้นะ พอทานเสร็จจะไปเข้าห้องน้ำครับ ถึงได้รู้ว่า เอ้าห้องน้ำชั้น2คือผู้หญิง ห้องน้ำชั้น3คือผู้ชาย นี่มันอร่อยนะ เฟรนช์ฟรายที่นี่ก็อร่อย จะอธิบายร้านแล้วก็กินไปด้วยนะ <laughs> พากไปด้วย จะบอกว่าเฟรนช์ฟรายอร่อยมากๆครับ ร้อนๆยิ่งอร่อยเลยครับ นอกจากนั้นนะผมยังเห็นบันไดขึ้นไปชั้น 4 ด้วย แล้วร้านข้างบนคือโล่งหมดเลยครับ มีแต่โต๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเตรียมรองรับคนถึง 3-4 ชั้นเนี่ยแสดงว่าร้านไม่ธรรมดาครับ แต่ตอนที่ไปเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ มันก็เลยยังไม่เปิดข้างบนนะครับ ข้างล่างก็พอแล้ว เนื้อมันอร่อยมากๆครับ และแล้วอันนี้ก็มาแล้วครับ คือเราก็แบบดูสิครับ น่าทานมากๆเลย เราก็ลืมไปเนอะว่าเรามีเฟรนช์ฟรายอยู่ในเซตของเราด้วย อันนั้นเนี่ยเป็น onion ring ครับ ตอนแรกผมก็เอ๊ะเผื่อลุ้นว่าจะเป็น calamari หรือเปล่า แต่ปรากฏไม่ใช่ครับ มันก็คือ onion ring นี่แหละครับ
มี onion สองชิ้นเอง
แต่จะบอกว่าเครื่องที่เขาโรยมาข้างหน้านะ
แต่มันมีเนื้อแต่ง
มีชีส มีเห็ดโรยมาข้างหน้า อร่อยมากๆเลยครับ แล้วที่สำคัญคือมันยังร้อนๆอยู่อ่ะ คือมันยังไงมันก็อร่อยเนาะ ของทอดมันมักจะอร่อยอย่างนี้แหละ อันนั้นคือเห็ดครับ และให้ดูกันอีกทีจะแฮมเบอร์เกอร์มันไม่ใช่junk food นะ เพราะว่าเนื้อที่ใช้คือแบบเนื้อเกรดดีมากๆ คืออร่อยมากๆเลยแล้วเป็นมาบดเอานี่ให้ดูกันอีกทีนี่โหมันอร่อยมากๆเลยอะครับ และเดี๋ยวก่อนกลับเราไปชมเขาซะหน่อยว่ามันอร่อยมากๆเลยครับ
It's good. Yeah, very good. Yeah, thank you.
และ Opster on Tour EP นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ